สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ นะวันนี้ก็มา เดินเล่นเนาะยาม เช้าๆอีกเช่นเคยนะก็มากับไอ้โจ้นะครับ เอ้ยอะไรวะ แมงอะไรบินผ่านหัว โจ ไอ้โจฉี่อะ อ่ะไม่มืดอีกแล้ว เออ อ่ะ เดี๋ยววันนี้พา เอฟ ซี เนาะเนี่ย มาดู นี่ ภูเขาฝั่งนู้นหน่อยนะครับนี่เห็นไหม นี่ มันก็จะสวยๆหน่อยเนาะ ไปไปกันต่อเนาะ นะหากล้องมันสั่นยังไงก็ขออภัยด้วยนะพอดีว่าผมเดินถ่ายนะผมไม่ได้ตั้งกล้องเฉยๆนะ เวลาคนเดินมันก็ต้องมี สั่นมั่งอะไรมั่งขนาดขาคนเราเดินยังตึ๊กตึ๊กตึ๊กเลย มือเราก็ไม่นิ่งอยู่แล้วนะครับ นะถ้าอยากให้ กล้องนิ่งๆก็นะสนับสนุน ซื้อไม้กันสั่นให้ผมได้นะเออแต่ได้ไม่ต้องมาบ่นว่ามันสั่นอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่าจะไม่พูดหรอกตอนแรกผมเฉยๆไปแล้ว นะมันมีคนหนึ่งมาคอมเมนต์ในคลิปสั้นนะ เออ ผมก็เลยบอกว่าเออ ก็ ให้ซื้อไม้กันสั่นให้ผมสิหรือไม่นั้นก็สนับสนุนผมนะ ช่วยกันดูคลิปก็ได้เออผมสร้างรายได้ได้ผมก็จะได้ เออมีเงินไปซื้อไม้กันสั่นนะ นะ เอาไอ้โจมันเข้าไปป่ายางแล้วทำไมวันนั้น มันเข้าไปในเคยตัวนั่นน่ะ แต่ว่าเนาะมันอยู่ในป่านะมันขี้มันเยี่ยวง่ายเนาะมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนปูนไง เฮ้ยตอนผม เดินออกมาหน้าบ้านจะพามาโอ้ยดีใจ กระโดดดีดเต้นโหกระโดดกระดองดึงดังเลย นะอยากออกมานะครับ ฮะ โอ้ยโจได้ที่ขี้แล้ว เอฟ ซี คงสังเกตไม่ดีหรอมั้งคงสังเกตไม่เห็นดีมั้ง นะ <laughs> มันอยู่ไกลนะเดี๋ยวผมแพนกล้องหนีก่อนดีกว่า ไอ้โจได้ที่ขี้แล้ว เมื่อวานทั้งวันมันไม่ได้มันไม่ได้ขี้เลยนะถ้าเท่าเท่าที่ผมเห็นนะ หรือมันขี้ในในบริเวณบ้านเราก็ไม่รู้นะครับ เช้าก็ เช้านี้ก็สดใสดีนะแต่ว่าดูบรรยากาศท้องฟ้านี่ ยังไงฝนก็น่าจะตกอีกรอบนะครับ โจ เออมีอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เอฟ ซี นี่ ถ้าน้ำมันมาหนักๆนี่ไหลลงไปข้างล่างเลยนะ เดี๋ยวถ้า ช่วงไหนเดี๋ยวถ้าฝนตกหนักๆถ้าผมเดินออกมาได้ผมว่าจะเดินมาดูอยู่ว่า ถ้าน้ำมันมาจากข้างบนเนี่ยสองฝั่งเนี่ยสองข้างทางเนี่ย เออ ถ้าน้ำมันไหลไปตรงเนี่ย ตรงซอยบ้านผมแล้วมันจะไปทางไหนยังไงนะ แต่แต่ฝั่งเนี้ยฝั่งทางขวาเนี่ยรู้เลยว่า มันมีทางอยู่ตอนที่จะไอ้ตรงที่ผมไปให้ดูเขาเขาฝั่งนู้นเมื่อกี้เนี่ย มันยังมีทางให้น้ำฝั่งฝั่งเนี้ยลงไปอยู่แต่ไอ้ฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะผ่านทางไอ้ตรงที่ ผมเอารถ ตาหวานวิ่งขึ้นออกตลอดอ่ะ เนี่ยวันนั้นอะสิบล้อ เพื่อนบ้านก็ถอยไม่เหยียบ โอ้ยด้วมน่วมแล้วสิบล้อมันหนักใช่ไหมล่ะ ผมก็ยังไม่ได้แก้ ผมก็เดินเอาหินหินไอ้อะไรไม่ไม่หินดิไอ้แม่ลังอ่ะ ไอ้แม่แม่แม่ลูกลังอ่ะเนี่ยเออ เอาไปวางไอ้ตรงที่ว่าสิบล้อเขาเหยียบเผื่อรถเราไปเหยียบมันจะบุ๊บลงไปไง เดี๋ยวไอ้ตรงคานเผื่อข้างหน้ามันเผื่อเรากลับมาอย่างเงี้ยข้างหน้ามันลงอย่างโอ้ยโคตรซวยนะ เอฟ ซี ปีกนกติดเลยนะเออ ก็ จะไปวางคันนี้ฝนมันตกมาหลายวัน สามสองสามวันแล้วเนี่ย มันก็น่วมเนี่ยตอนผมมาถ่ายคลิปผมก็มาทางนี้เนี่ย มอเตอร์ไซค์เหยียบยังน่วมลงไปเลยอ่ะเออ แค่มอเตอร์ไซค์อ่ะ ก็โอ้ทำยังไงได้เนาะ มันน่วมคงน่วมไปอ่ะ ถ้าฝนหยุดเดี๋ยวค่อยมาแก้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวฝนหยุดก็เดี๋ยวฝนมันหยุดตกไปสักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาดินมาโปะใหม่เอามาเสริมใหม่นะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้า ฝนไม่ตกสิบล้อไม่เหยียบอะทางนั้นผมก็วิ่งได้สบายนะคิดว่าถ้าผม วิ่งมั่งไม่วิ่งมั่งใช่ไหม อย่างน้อยอ่ะ ก็สักประมาณ สี่ห้าเดือนหรือมั้งนะถึงค่อยได้ทำทางใหม่นะครับ ถึงค่อยได้ทำทางใหม่ หรือไม่นั้นก็เสริมขึ้นไปอ่ะเอาดินมาปูเสริมไปอีกนะ แต่อันนี้โอ้โหสิบล้อก็เหยียบฝนก็ตกน่วม ไอ้ดินลูกรังไม่รู้มันดินลูกยางลูกรังยังไง เอฟ ซี ลูกรังธรรมดาลูกรังอ่อนเหรอ หรือไม่ใช่ หรือไม่ใช่ลูกรังแข็งอะเพราะมันเจอน้ำมันเจอฝนมันเจอน้ำเนี่ยโอ้โหเละเละเหมือนดินเหนียวเลยนะ นี่คิดอยู่แม่งเป็นลูกรังปลอมบอกเพราะผม จะให้ผมว่าไงผมไม่ได้ว่าผมฉลาดนะแต่ผมคิดว่าแม่งมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราวางแผนของเราไง เพราะเราเคยทำตอนที่ไอ้ตรงทางเนี้ยยังไม่มีแล้วเขาตัดทางที่ว่ามันต่อคอนกรีตแบบเนี้ยของฝั่งซอยผมอะ่ะ เออผมเอาก้อนดินไปวางแล้วคราวนี้เอาให้เอาแค่ว่ารถตัวเองพอผ่านได้ แล้วคราวนี้ตอนนี้ผมทำทางให้รถตาหวานผ่านเนี่ยไอ้ตรงที่เขาทำทางเส้นเนี้ยแหละเออเพราะเอาผมเอารถออกมันต้องเหยียบทางเส้นนี้อยู่แล้ว ผมก็เลยเอาก้อน ก้อนอะไรแม่รังพ่อรังอะไปวางข้างๆมันเป็นขั้นบันไดแบบนี้ใช่ไหม เออผมไปวางข้างๆเลย เออเอาไปวางวางยาวๆกะว่ารถเราวิ่งเลี้ยวยังไงแล้วก็วางยาวเท่าที่เราโอเคอะแล้วผมก็ค่อยเอาดินมาใส่ที่หลังผมคำนวณไปแล้วนะมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ยังว่าแหละเราก็ต้องทนวิ่งนี้ไปก่อนปีเนี้ย ไม่รู้ดินแม่งจะแน่นเมื่อไหร่นะ ไม่รู้ดินจะแน่นเมื่อไหร่แล้วก็ กว่าจะได้ให้รถตัวเองสูงขึ้นก่อนนู่นแหละ สิ้นปีอะนะ ก็ยังว่าดีเนาะของสมัยทุกวันนี้มันถูกนะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนโอ้โหรถยนต์นะยาง ยางโอ้โหราคาก็แพงแถมแม่งยังขายเป็นคู่ทุกวันนี้แม่งขายเส้นเดียวเส้นเดียวเขาก็ขายให้เรานะเออ นะมันก็เลยดีตรงเนี้ยแหละ แต่ครั้นี้ของผมคือแบบยังไง ผมเออ นะด้วยความที่ว่ายางแม่งบวมนะ นะเผื่อพูดเผื่อพูดก่อนนะครับนะพูดพูดไว้ก่อน นะรู้เลยว่าเคยพูดไปแล้วเผื่อ เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่เข้ามาดูนะครับ นะเออว่าผมจะไปยกสูงอะไรผมออฟโรดไม่ใช่ออฟโรดนะผมก็รถ กระบะตัวเตี้ยนี่แหละนะรถเชฟตาหวานผมเนี่ยนะ พอดีว่า รถคันเนี้ยนะเมื่อก่อนมันเตี้ย ก็คือพ่อเลี้ยงคนเก่าแฟนเก่าแม่น่ะ เขาโหลดเตี้ยไงเตี้ยแป๊กเลยอะ คันนี้เมื่อก่อนมันเป็นล้อเวลตาเขาไปเปลี่ยนใส่ล้ออะไรไม่รู้คันนี้ผมก็มาใส่ล้อ ที อี สามเจ็ด แล้วด้วยความที่ว่าเอองบก็ไม่มีซื้อยางเว้ย ก็ทนใช้ยางไอ้ที่มีอ่ะใช้ไปก่อน ยางก็เท่าไหร่ มีหลายไซส์ เอฟ ซี เอ้ย จนล่าสุดก่อนที่จะอัพข้างหลังขึ้นก็มันสองสี่ห้าทับสี่ห้าสี่ล้อใช่ไหม แล้วคันนี้ผมก็เอายางเก่าที่พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงคน คนปัจจุบันนะ ที่ เพิ่งไงเพิ่งห่างๆกับแม่ผมไปเนาะก็ เจ้าที่เคยเอาไปแกเคยใส่นิวเชฟอะแล้วแกถอดออก ผมก็เลยบอกแกว่าเออขอยางเก่าไว้เด้อ แกก็มาเอามาไว้ให้ ผมก็ <coughs> ตอนนั้น ผมใช้ยางหลัง คู่เนี้ยที่ว่ามากับล้อแม็กเนี่ย ยางอ่ะมันมันเป็นปีของสองพันสิบแปดมั้งเออเออเนี่ยผมก็ใช้ยาว แล้วถ้าจำไม่ผิดนี่ผม ผมไปซื้อล้อแม็กกับเขามา ซื้อมาปีสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบนะปีที่โรคระบาดมานะครับซื้อมาช่วงกลางปีคราวนี้ ยางมันก็ใช้มานานใช้มานานใช่ไหมล่ะ เออเราใช้ทุกวัน คราวนี้ มันก็ยังไงมันก็หมดเนาะ ยางอ่ะเราว่าโล้นแล้วก็ได้นะทั้งทั้ง ทั้งหน้ามันอ่ะเออ แต่มันก็ไม่ราบซะทีเดียวหรอก ผมก็เลยบอก เพื่อนลูกน้องบอกพี่ ยางไม่หมดเลยเนี่ยเฮ้ยยางยังเหลืออยู่นะ ที่จริงมันก็เหลือน้อยนะ ผมก็คิดเผื่อคิดว่าเฮ้ยเผื่อแม่งดวงไม่ดีเว้ย ตอนนั้นปีที่แล้วใช่ไหม ก็คือยางคู่หน้าเนี่ย นะยางคู่หน้าของเจ้าตาหวานเนี่ย ก็คือเอาเป็นว่าล่าสุดแล้วกัน ยางคู่หน้าของเจ้าตาหวานเนี่ย มัน มันบวมไปหนึ่งเส้น นะปีที่แล้วนะมันบวมไปหนึ่งเส้นคันนี้นะผมก็ช่วย แกก็ซื้อยางใหม่ให้ก็ซื้อมาเส้นหนึ่งอ่ะเอามาใช้ เอามาแทนไอ้ที่ว่ามันบวมนะ ก็ใช้อยู่ประมาณปีกว่าพอมาปีนี้ปีหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งบวมละเออ ก็คือยางเส้นยางคู่หน้าเนี่ย แม่ผมใส่ให้ปีที่ตาเสียปีสองพันยี่สิบสอง ไอ้ยางเก่าไอ้ก่อนที่แม่จะใส่ให้อ่ะ คือ คือผมไปซื้อยางเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไอ้ยางที่ผมจะเอาไปใส่ข้างหน้าน่ะ ยางเขาบอกมันรั่วหลายรูเอ้ยมันรั่วหลายจุดอย่างเงี้ยมันมันต้องปะหลายที่สามที่ได้มั้ง เขาก็เลยแนะนำให้ผมไปซื้อยางเปอร์เซ็นต์เขาก็แนะนำให้เขายังบอกเออลูกน้องเขาบอกเออให้เอายางอย่างนี้เอายางอย่างเงี้ยที่มันไม่กินในเอาเอาเอามาใส่ให้ลูกค้านะอะไรเงี้ยเออเขาก็ดีนะ ก็สรุปว่าก็ <laughs> ซื้อมาหกร้อยนะหกร้อยก็โอเคอยู่ เราใช้ได้พักหนึ่งอ่ะ เราใช้จน จนหน้ายางมันบวมอ่ะพ่อเลี้ยงเขาไปใช้โอ้รถเด้งมันควายเลยเด้งมันกวยในตัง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 ผมไม่ขี่เลยอ่ะ คราวนี้ ผมก็ ว่าวันนั้นไปเอารถนิวเชฟ นะก็ก็ซื้อก็ซื้อไปซื้อรถนิวเชฟคราวนี้ตอนก่อนจะเอารถนิวเชฟก็ ยังไง ก็ไปแม่เขาก็เปลี่ยนยางให้เออเปลี่ยนยางให้ คู่หน้า ก็หมดไปเกือบห้าพันมั้งเออแม่ผมก็จ่ายให้ ก็ยางของปีสองพันยี่สิบสองเลยตอนนั้นน่ะ นี่แหละก็ใช้มาเนี่ยปีที่แล้วสองพันยี่สิบสี่ต้นปีสองพันยี่สิบสี่ก็บวมเส้นหนึ่งมาปีนี้สองพันยี่สิบห้าก็บวมไปอีกเส้นหนึ่ง นะ แต่ปีสองพันยี่สิบสี่ที่ว่าบวมอ่ะก็คือน้าผมก็โอนตังมาช่วยซื้อยางที่มันบวมของปีที่แล้วแล้วปีเนี้ยมันบวมอีก ถามว่า ถ้าผมจะซื้อมาแทนได้ไหมก็ได้แต่ผมไม่อยากใช้แล้วอ่ะ ก็คือผมอยากรถอยากยกรถตัวเองให้มันสูงๆขึ้นแล้วอยาก เป็นแนวทรงลุงหรือจะเป็นยีราฟแคะหรือจะเป็นทรงลุงก็เรื่องของมันเถอะนะ เพราะว่ารถคันนี้มันเตี้ยมาเกือบสิบปีแล้วนะอยากให้มันสูงๆก็จะขี่สบาย ด้วยความว่านับวันเออเราเองก็อายุเยอะแม่แม่เราก็แก่ลงทุกวันทุกวันนะ จะมานั่งรถเตี้ยอะไรกระโดกกระดากกระโดกกระเดงกระดุงกระดังอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ขี่มันสูงๆหน่อย เวลามันไปลุยไหนเวลาไปเจอที่ร่องสลับอะไรเงี้ยมันจะได้ หรือเป็นเนินบูดมัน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 ปูดขึ้นมาเงี้ยเออมันก็จะได้ผ่านได้สบายไม่ต้องไปหลบไปอะไรมากมายนะครับ นะ แล้วด้วยความที่ว่าโอ้ยรถเตี้ยๆนะผมวิ่งมาก่อนแล้วนะ ผมเผลอผม วิ่งมาก่อนไอ้เด็กทุกวันนี้ก่อนจะมีไอ้ ดีแม็ก สองพัน สองพันยี่สิบ มี รีโวมี ไททันบัตรชมปัจจุบัน เอ็น พี สามร้อยอะไรเงี้ยโอ้ผมวิ่งมาก่อนตาหวานผมอ่ะผมก็ขับเป็น นะ ผมไม่ได้คุยหรอกแต่ผมก็พูดให้เข้าใจนะพูดตามความเป็นจริงอะนะ เออใบขับขี่อ่ะผมก็ทำมาเนี่ย ผมจนผมเนี่ยนะจนผมต่อใบขับขี่ไปสองครั้งแล้วอ่ะนะ เออผมขับรถมาจนผมทำใบขับขี่จนผมต่อใบขับขี่ไปสองครั้งแล้ว เอฟ ซี ก็ลองคิดดูแล้วกันนะ ว่าผมขับรถมานานเท่าไหร่แล้ว นะก็ บางครั้งก็ไม่อยากพูดนะเออ เนี่ยเราขับรถมาเตี้ยๆเราก็ขับมา เออเราก็อยากได้รถสบายอย่าไปอะไรเตี้ยๆนะ ใครอยากเตี้ยใครอยากไอ้ไอ้ทรงแบบ ไอ้หมาลากพื้นคือเรื่องของเขาเหอะนะผมไม่เตี้ยแล้ว อ้าวไอ้โจกูไปนอนตรงนั้นอีกแล้ว นะไอ้โจมหนีผมไปนอนกันแล้ว เอฟ ซี นะตอนที่ผมไปทำงานชลบุรีอ่ะคนที่ผมไปอาศัยห้องเขาอยู่บอกโอ้พี่ไอ้ทำไมพี่ไอ้ไม่โหลดอย่างเงี้ยผมชอบนะมันสวยดีบอกโอ้ย ก็เลยบอกโอ้ยชอบก็ชอบหรอกผมไม่ชอบด้วยหรอก ผมยิ่งอยากให้มันสูงๆหน่อยผมอยากขี่สบายๆนี่ นะ เห็นไหมก็คือความชอบมันไม่เหมือนกันนะ รถเตี้ยๆนะผมขี่มันแม่ง ตั้งแต่ อายุเท่าไหร่ตั้งแต่อายุสิบ สิบเก้ามั้ง ตั้งแต่เพิ่งอายุสิบเก้า ขับเตี้ยๆจนรถเริ่มสูงมาทีละหน่อย <laughs> ทีละหน่อย <laughs> นะ จนรถตัวเองเริ่มสูงมาทีละหน่อยทีละหน่อยนะ ก็ล่าล่าสุดที่จะทำเลยก็คือจะจะซื้อยาง ยางใหม่นะ ยางใหม่ อ่าขออภัยครับ อ่ากลับมายางหลังก่อนนะเออยางหน้าพูดเสร็จไปแล้วยางหลังก็คือยางพร้อมแม็กมาใช่ไหมผมพูดไปแล้วเนาะแต่ผมพูดไม่ไม่ไม่จบเรื่อง มันเป็นปีของสองพันสิบแปดไซส์สองสี่ห้าทับสี่ห้าคันนี้ใช้มาคันนี้มันหน้ายางมันโล้นอะไรใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนก็เลยยางที่พ่อเลี้ยงอ่ะใส่นิวเชฟอ่ะเอามาใส่ข้างหลัง นะมันไซส์สองห้าห้าทับห้าศูนย์ขอบ อาร์ อาร์ สิบแปดนะแต่ข้างหน้ามันสองสี่ห้าทับสี่ห้า ผมก็เลยอยากจะอัพข้างหน้าน่ะให้มันเท่าข้างหลังเลยเป็นสองห้าทับห้าศูนย์สี่ล้อ นะ แล้วผมก็จะเอากล่องโหลดข้างหลังออกด้วยเพราะผมใส่กล่องโหลดไว้นิ้วนึง นะ ผมจะเพราะตอนนั้นผมทำเป็นทรงหน้าหน้าเชิดไงนะหน้าเชิดหลังห้อยนะครับ ก็คือออกแนวของของรถผมอ่ะมันจะออกเป็นอะไรนะอ่าแนวอ่า เป็นแนวอ่ายีราฟยีราฟแคะแต่ว่ามัน แต่ว่ามันเป็นแคะน้อยนะ ไม่ใช่แคะหูไม่ใช่แฮะขออภัยไม่ใช่แคะทรงโหดๆเหมือนเขามันเป็นอ่าแคะน้อยนะเป็นแคะน้อย <laughs> นะ เป็นแคะน้อยนะครับก็ ก็ขี่มาก็พอสมควรแล้วนะ ก็อยากเปลี่ยนนะเป็นทรงลุงอย่างนี้เขาก็มีหลายทรงมาเออมันไม่ต้องอายใครแล้วไง ไปทำทรงนี้ไม่ต้องกลัวไม่สวยแล้วเขาก็มีทั้งยีราฟแคะมา แล้วก็มีทรงลุงมาหลังๆนี่โอ้ ผมทำทรงลุงขี่ได้ตัวไม่จำเป็นต้องไอ้ยีราฟแคะแล้วนะ ทรงลุงก็ขี่สบายเหมือนกันนะ ขี่สบายเลยอ่ะมันก็เหมือนตัวเตี้ยเดิมๆนะครับ ยีราฟแคะก็จะเป็นทรงที่หน้าเชิดหลังห้อยแต่ว่าไม่ได้เตี้ยมาก นะแต่ว่า ยางก็จะใหญ่แต่จะขับสบายนะ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็รอดูสิ้นปีกันนะเดี๋ยวผมทำเสร็จ เดี๋ยวว่างๆก็จะถ่ายคลิปรถตัวเองอะรีวิวให้ชมหรือไม่นั้นก็อาจจะถ่ายบรรยากาศในบ้านหรืออาจจะถ่ายให้ดูด้วยอะไรประมาณนี้นะครับนะ เพราะว่าอย่างเนี่ย ที่จริงอะผมพูดตรงๆใน เอฟ ซี เดือนหน้าน่ะ ผมอะต้องซื้อยาง ซื้อยาง หนึ่งเส้น เดือนถัดไปก็หนึ่งเส้นอีกเดือนหนึ่งก็ อ่าไปให้เขาใส่ใช่ไหมครั้งเนี้ยเดือนหน้าน่ะ ซาเล้งผมอ่ะเครื่องมันไม่มีแรงก็ต้องเอาซาเล้งไปซ่อมเออตุลาแม่งก็ต้องมาซื้อยางพฤศจิกาก็ซื้อยางอีกให้มันได้คู่นะ เออให้มันได้คู่นะครับ ให้มันได้หนึ่งคู่ พฤศจิกาก็ได้ยางหนึ่งคู่ยังไม่ใส่นะเพราะว่าผมคิดไว้อ่ะมันต้อง คือเราใส่ข้างหน้าใช่ไหมมันต้องไปให้เขาในก็ค่าจ้างเขาใส่ ถ่วงล้อ ตั้งศูนย์อีกนะหลายบาทอยู่นะครับ นะ น่าจะเอาเรื่องเลยนะครับ ก็ นั่นแหละก็เดี๋ยวเดือนสิบสองแหละนะ เดือนธันวาน่ะก็เดี๋ยวไปใส่ทีเดียวนะครับ นะชีวิตคนมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะมันก็ต้องมี เจอเรื่องทั้งดีแล้วไม่ดีนะเจออาจจะเจอเรื่องโชคร้ายแต่ผมโชคดีนึงคือคือคือที่งวดรถเจ้าฟินหมดแล้วนะถ้างวดรถเจ้าฟินยังผ่อนอยู่นี่ผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะผมบอกไว้เลย นะ นะก็ยังว่าเนาะโชคดีที่เจ้าฟินผ่อนหมดไปแล้วนะ ผมก็สบายนะครับ เดี๋ยวเดินไปป่วนในโจ้ก่อนนะ มันไม่ยอมมาหาผมมันไปนอนตรงนั้นนะ เนี่ยต้นไม้พวกเนี้ย ถ้าสมมุติว่าถ้ามันอยู่อยู่บนพื้นข้างบนเนี่ยมันจะสูงมากเลยนะ อันนี้มันอยู่ข้างล่างไงมันอยู่ข้างล่างมันโตมาขนาดเนี้ย โดยโจ มันนอนนั่นมันไม่สนใจใครนะ แล้ว เอฟ ซี ก็ลองคิดดูมันอยู่ห่างจากผมเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยผมยืนตรงนู้นมันผมต้องเดินมาหามันเนี่ย เอออากาศก็เย็นๆเนาะไม่มีแดด นะเดี๋ยวฝนก็จะตกอีกนะครับนะ อ่ะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ